กราบขอบพระคุณแม่รัฐค่ะสาธุกับแม่รัฐด้วยนะคะ
ถอย
ไหนนะ <laughs> พ่ออยู่ไหนนะน้องดาวพระศุกร์ได้กินกับเขาไหมนะดูดูอีกคนก็แกล้งพ่อค่ะแม่ ดูคนแกล้งพ่อ ใครทำอะไรนั่น มาเด้อมาเด้อ มาเด้อมาเด้อพี่รุ่งรู้คนเขาเลยพี่รุ่ง พี่รุ่งอ้าวฟลน ไอติมของคุณแม่ มาแล้วมากินไอติมกันเร็ว มานั่งดีๆนั่งดีดีๆนั่งดีๆ
อืม
โอ้ย พ่อหันหน้ามาดีๆว่ะ
อืม
กราบขอบพระคุณแม่รัฐค่ะสาธุกับแม่รัฐด้วยนะคะ
ถอย
<laughs> กราบขอบพระคุณคุณแม่นะคะที่เมตตานะคะ
เดี๋ยว
ดาวพระศุกร์ไม่ได้สนใจนู่นเล่นเล่นดินทรายค่ะคุณแม่ ขอบพระคุณแม่รัฐนะคะที่เมตตาไอติมนะคะ แล้วก็นมไวตามิลค่ะสาธุกับคุณแม่ด้วยนะคะ พี่ลุงอยู่ไหนคะพี่ลุง
อืม
นู่นพี่รุ่งเขียวตกอยู่ทางนู้น มาเร็วมาเร็วใครกินไอติมเย็นๆแล้ว
เอา อืม
ปกทันลูกไหมพ่อนี่ พี่รุ่งมาทางนี้ลูกพี่รุ่ง ขอล้นพี่รุ่งด้วย ให้พี่รุ่งด้วยค่ะ ให้พี่รุ่งด้วย
เอา เอาเนี่ย อะอะ
น้องดวงอย่าพึ่งลูกให้พ่อแกะก่อน
นี่ ไป นี่ เนี่ยเดี๋ยว
แย่งเลยน้องดวงดูน้องดวงมือแย่งเลยค่ะแม่แม่ เขายัดใส่ปากให้เลย
เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ย เนี่ย เอา เอาเนี่ย นี่
ใส่ปากให้เลยเด้อนั่น นั่นนั่นพ่อ ดวง พ่อน้องดวงน่ะ นั่น
เนี่ย
พ่อไม่ต้องให้น้องดวงเด้อ อืม ถ้าใส่ปากเขากินอยู่ถ้าให้เขาถือไปนั่นให้ถือไปเมื่อกี้ให้น้องดาวพาสุค่ะแม่แม่ ดูแทดู ให้น้อง
เนี่ย
น้องได้กินไหมนั่น หืม ถือไปเมื่อกี้ก็ให้น้องนะพ่อล้วนน้องน้องดวงอ่ะ
ถอยถอย
<laughs> พ่อขยับก่อนพ่อเปลี่ยนที่นั่งก่อน เปลี่ยนที่นั่งไหมพ่อล้วน
เนี่ย เนี่ยถอย
รุมพ่อละค่ะแม่แม่ พ่ออยู่ไหนนะ <laughs> พ่ออยู่ไหนนะน้องดาวพระศุกร์ได้กินกับเขาไหมนั่นดูดูอีกคนก็แกล้งพ่อค่ะแม่แม่ ดูคนแกล้งพ่อ
เดี๋ยว เดี๋ยว